เผยสเปค OPPO Reno เก้า Series ครบ สาม รุ่น ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง กล้องหลังมีกันสั่น O I S พร้อมเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง OPPO Reno เก้า Series เผยมาเพิ่มเติมแล้วครับ ที่เป็นข้อมูลสเปคครบทั้ง สาม รุ่นคือ OPPO Reno เก้า OPPO Reno เก้า Pro และ OPPO Reno เก้า Pro Plus โดยมีข้อมูลตามนี้ครับ เริ่มที่รุ่น OPPO Reno เก้า มีหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ลงขอบโค้งขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC ส่วนในรุ่น OPPO Reno เก้า Pro มีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ลงขอบโค้ง ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Max ให้กล้องหลังคู่ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปดล้านพิกเซล พร้อมชิปประมวลผลภาพอย่าง MariSilicon X ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยครับ ในรุ่นสุดท้ายอย่าง OPPO Reno เก้า Pro Plus มีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ลงขอบโค้งขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ รองรับระบบกันสั่นแบบ O I S กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง Depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ พร้อมชิปประมวลผลภาพ MariSilicon X อีกด้วยครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ มีมอเตอร์แบบ X-Axis Linear ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC ส่วนข้อมูลวันเปิดตัวของ OPPO Reno เก้า Series ยังไม่มีข้อมูลเผยมานะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ